ครับ
ที่เห็นตรงนี้ก็คือ Monkey CAENIVAL นะครับ ซึ่งวันนี้เราทำการประมูล
150,000 150,000 ระดับท่านนี้นะครับ 160,000ฮะ 200,000 200,000ครับผม
200,000
มีทั้งหมด 99 คัน
เท่าไหร่ฮะ 1 ล้าน
ล้านเลยอะพี่ แม่งโคตรเจ๋งเลย
SIA ตอบแทนลูกค้าสมาชิกพาเที่ยวมัลดีฟส์มูลค่ากว่า 3 ล้านบาท กับทริปท่องเที่ยวมัลดีฟส์สุด Exclusive สุขสนุกสดชื่นกับธรรมชาติ กินไม่อั้นพร้อมกิจกรรมอีกมากมาย เช่น กิจกรรมดำน้ำชมธรรมชาติใต้ท้องทะเล และชมปลากระเบน กับกิจกรรม Manta Snorkeling ดูความสวยงามใต้ท้องทะเล ผ่านเรือท้องกระจกกับกิจกรรม Semi Submarine และกิจกรรม Sunset Cruise ล่องเรือชมพระอาทิตย์ตก สุดโรแมนติก อีกทั้งยังมีกิจกรรมสุดพิเศษอื่น ๆ อีกมากมาย สำหรับในปี 2566 นี้จัดหนักจัดเต็มยิ่งกว่าเดิมกับทริปสะสมแต้ม member ปี 2566 พาลูกค้าเที่ยวทั้งยุโรป เอเชีย และภายในประเทศไทย รายละเอียดการสะสมแต้มตามข้อมูลที่ขึ้นข้างต้น จัดเต็มกว่าเดิมแน่นอน สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร 02 119 7111
Let's go feel the music.
Let's go feel the music.
Let's go feel the music. Let's go feel the music.
Let's go feel the music.
Let's go feel the music.
We're gonna show you now what we've been talking.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ Moto Story ครับ ผมหนึ่ง Moto Story นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Cub House อุดรธานีนะครับ วันนี้จะมีการประมูลนะครับ เจ้าตัวนี้เลยครับ Monkey นะครับกับ C125 ที่อยู่ข้างใน แต่ว่าไม่ใช่ตัวนี้นะ ไม่ใช่คันนี้นะ จะมีอยู่ข้างในครับที่เขาตั้งโชว์อยู่ ก็จะมีคนมาประมูล มาดูกันว่าบรรยากาศการประมูลของที่นี่เป็นยังไง แล้วก็ราคาจะพุ่งไปที่เท่าไหร่นะครับ โอเคมาดูกันครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับผมนะครับผมเป็นที่ปรึกษาการขายนะครับประจำอยู่ที่โชว์รูม
บ สวัสดีครับ
Cub House อุดรธานีนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพามาแนะนำในส่วนของตัว Carnival นะครับผม
ครับ
ก็คือก่อนอื่นเลยต้องเกริ่นว่าทำไมเขาถึงต้องทำ limited ออกมานะครับผม
ครับ
Honda เขามีอะไรเซอร์ไพรส์ตลอดเวลานะครับผมใช่ครับมีอะไรเซอร์ไพรส์ตลอดทุกปีเลย
อื ม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรถทั้ง Bigbike แล้วก็รวม Cub House เราด้วยนะครับผมที่เห็นตรงนี้ก็คือ
ครับ
Monkey CAENIVAL นะครับ
Monkey CAENIVAL ชื่อรุ่นเขาเลยเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
125 ซีซีเนาะ
ใช่ครับ เป็นเครื่อง125ซีซี
มีคลัตช์5เกียร์
ถูกต้องครับ
อ๋อ
เป็นรถเครื่องตัว generation ใหม่ 5 เกียร์ใช่ครับ
แล้ว83นี่มันคืออะไรฮะ
83 ใช่ไหมครับก็คืออย่างที่บอกเลยเขาเป็น
ครับ
limited มีทั้งหมด 99 คัน
99 คัน
ทั่วประเทศไทยทั่วโลก ใช่ครับ ก็คือเป็นคันที่ 83 ทับ
คันนี้เป็นคันที่ 83
99
ทับ 99 โอเคโอ้เขาก็เท่ดีนะ
ถูกต้องครับ
เขามีอะไรบ้างฮะเนี่ยมี
นะ ชุดแต่งของเขาเลยก็คือ
ตัวนี้นะ
จะมีโม่งหน้า แล้วก็มีการ์ดไฟหน้านะครับผมแล้วก็มีตัวนี้สติกเกอร์สัญลักษณ์
ครับ อ๋อ เนี่ย
ที่คนเล่นสาย street ลองพวกเสื้อผ้า street
ครับ
จุด3จุดของดาวเนี่ยก็คือคานิวาล
อ๋อ
ถูกต้องครับนะครับ
อ๋อครับคานิวาลนี่คือเป็นแบรนด์ของ
การ์ดแฮนด์ เป็นแบรนด์เสื้อผ้าก่อนอื่นต้องถามว่าทำไมเขาทำไมต้องถามว่าทำไมต้องเป็นคานิวาลคือร้านคานิวาลก่อนหน้านี้เขาเป็นร้านขายรองเท้าเป็นร้านขายรองเท้าที่ขายเฉพาะพวก
ใช่
Converse เขาก็เริ่มหาแบรนด์เสื้อผ้าอื่นมา
อืม
connect กัน
ครับ
จนทำให้เป็ดเป็นเกิดเป็นร้านชื่อดังในสยามเป็นร้านคานิวาลนี่เอง
ครับ เป็นร้านคานิวาลนั่นเอง
แล้วทำให้ Honda เราไป cover กับเขา
ครับ
แล้วก็ทำเป็นตัว limited ออกมา
ครับอันนี้คือดีไซน์ของ
ดีไซน์ของตัวรถที่เจ้าของแบรนด์คานิบาลเป็นคนออกแบบดีไซน์เอง
แบบนี้ อ๋อเขาออกแบบให้ด้วยคือทาง99คันก็จะเป็นสีนี้สีนี้บอกก็เป็นแบบนี้
ใช่ สีนี้ แบบนี้ครับ
ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย
ใช่ครับ
แล้วนอกจากจะได้รถแล้วได้อะไรอีกไหมฮะมีอย่างอื่นให้อีกไหม
จะมีกล่อง box set ซึ่งกล่อง box set ของเราข้างในก็จะเป็นหมวกกันน็อกของคานิวาลอะไรใช่ครับเป็นกรอบป้ายสติ๊กเกอร์
อ๋อ โอ้โหได้นอกจากได้รถแล้วยังได้ของที่เป็นเหมือนเป็นของที่ระลึกเป็นสัญลักษณ์ของเขาด้วย
ใช่ครับ ถูกต้องครับและยังไม่พอทางคานิวาลเขาก็ทำเสื้อผ้าที่
โอ้โห
connect กับตัว Monkey ด้วย
โอ้โหมีเสื้อผ้าให้อีก
ซึ่งหมดแล้ว เป็น limited อีก
หมดเลย ปกติแล้วอะราคาตอนนี้ตั้งอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
ถ้าราคาตัวนี้ตั้งใช่ไหมครับอยู่ที่ 134,900 บาท
134,900 บาท
ใช่ครับซึ่งวันนี้เราทำการประมูล
วันนี้จะเป็นปรับประมูลนะครับคือซื้อราคานี้ไม่ได้แล้วต้องประมูลสู้กัน
ไม่ได้ครับ เริ่มต้นที่ 150,000 เปิดที่ 150,000 ใช่ครับ
เริ่มต้นเปิดที่ 150,000 คันนี้คือเปิดที่ 150,000 นั่นแหละแล้วราคารถปกติแล้วครับ
ใช่ ราคา standard อยู่ที่ 99,700 บาท
99,700 บาท
ใช่ครับซึ่งตัวข้างหลังของเราเป็น
คือ
Generation 3 Gen 3 แล้วครับ
เป็นเจน3 แล้ว คือพกเงินมา 99,700 บาทก็คือซื้อคันนี้กลับบ้านได้เลย
กลับบ้านได้เลย
Let's go feel the music.
Let's go feel the music.
Let's go feel the music. Let's go feel the music.
แล้วก็คันที่2ที่เราจะประมูลคือข้างหลังนี้ใช่ไหม
เป็น C นะครับผมซึ่งเราก็ไปทำการcover กับดิสนีย์
ดิสนีย์เลยนะ
นั่นก็คือตัวนี้ครับ
ระดับโลกเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ครับ
แบบดิสนีย์
นี่ยืนเท่อยู่ตรงนี้คือ
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ฮะ ได้ทั้งหมดนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
หมดนี้เลย
ไม่ครับรถกับตุ๊กตา
อ๋อ
รถกับตุ๊กตาไม่ใช่บอดี้ได้หมดโอ้โหได้บอดี้คุ้ม
แหมผมจะเล่นอยู่แล้ว รู้ทัน รู้ทันผมว่าจะให้เอาเชลด้วย
ได้บอดี้คุ้มครับผม ใช่ถ้าเชลคุ้มเลยครับผมโอเคครับเกริ่นก่อนตัวดิสนีย์เนี่ยเขาได้ฉลองครบรอบ100
โอเค
ปีของบริษัทเขา
อ๋อเลข100คือ100ปีผมก็นึกว่า
100ปีของเขา
หมายถึงว่าเขาเลข100 ไม่ใช่
ไม่ครับเป็นบริษัทที่เขาก่อตั้งมา100 ปี
100ปีแล้วเหรอเร็วมาก
ใช่ครับ100 ปี ก็เลยทำให้ Honda ของเราไป cover เขาอีกทีหนึ่งแล้วก็ทำเป็น
ครับ
limited ออกมาที่สำคัญนะครับผม
โอ้โห ครับ
ก็มีจำนวนจำกัดเหมือนกัน
ครับ
100 คัน
ก็มีอันนี้ก็คือทั้งเซ็ตทั้งตุ๊กตาด้วย100 คัน
ครับผมไม่ครับ100 คันเนี่ยที่มีตุ๊กตาเนี่ย18 คัน
อ๋อเฉพาะมีตัวนี้ไปคือตุ๊กตามีทั้งหมด18คัน
18 คัน
18 ตัว
18 ตัว18 คัน
เท่านั้น 18คัน
อ่ะโชว์รูมละ1 ที่ละ 1 ตัว
หลังจาก 18 ไป อ๋อหลังจาก18ไปก็คือหมดละไม่มี
ก็คือเป็นแค่ตัวปกติแต่ไม่มีตุ๊กตา
ตัวรถ อ๋อโอ้โหนี่คือพิเศษพิเศษเหนือพิเศษอีก
เนื้อพิเศษไปอีกครับผม
โอ้โห
ถ้าคุณได้ไปคุณก็ได้เป็นคันเดียวในโลกคันเดียวในหมู่บ้านคนเดียวในประเทศไทย
โอ้โห
มีทุกคัน
โอ้โหถ้าพูดขนาดนี้แล้วราคาตั้งเปิดประมูลไว้ที่เท่าไหร่
เปิดประมูลใช่ไหมครับตัวนี้เปิดประมูลไปที่ 200,000
200,000
200,000
200,000นะครับขนลุกครับผม
แต่
ป้ายอยู่ไหนป้ายไหนผมอยากจะยกเหลือเกิน 200,000นะผมขอยกก่อนเลย
ป้ายอยากใช่ไหม แต่ที่เด็ดกว่านั้นก็คือมี
เออ
สาขาอื่นจบไปที่
ฮะ 5,000 โอ้
500,000 จบไปที่ 500,000 ครับผม
500,000เลยนะฮะจาก 200,000นะครับ
อย่าพูดเล่นนะครับ 500,000 นะครับ
แล้ววันนี้จะจบที่เท่าไหร่ยังไม่รู้นะฮะ
สู้กันครับผม
อีกไม่กี่ชั่วโมงอีกไม่กี่นาที
อีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับผมก็จะทำการประมูลทั้ง2รุ่นนะครับผม
ก็จะรู้กันแล้ว โอ้โห
บอกเลยว่าสุดก็คือเริ่มต้นที่ 200,000 bid ละ 5,000 ส่วนตัวนู้น
อ่าฮะ บิลละ 5,000 คือป้ายที่ให้ยกนะฮะยกละ 5,000
ครับผม ลดละ 5,000 ส่วนตัวนู้น
สู้กันเลย
bid ละ 1,000
อ๋อตัวคาร์นิวัลบิลละ 1,000
ใช่ครับ
ว้าวมันน่าสนุกมากเลยครับอยากเห็นการประมูลนะว่าแต่
น่าสนุกครับน่าสนุก ก็ดูดีไซน์ตุ๊กตานี้ไม่ใช่ก้องแกงนะครับจดลิขสิทธิ์ครับผมติดลิขสิทธิ์มีลิขสิทธิ์ด้วยครับเหนือพิเศษของเหนือพิเศษ
นี่ อ๋อมีลิขสิทธิ์ด้วย เหนือพิเศษนะฮะไหนคือกล่อง
มาได้ยังไง
คนที่ชอบหนังสายบู๊
ครับ
007
โอ้เป็นเลข007เหรอ
คันที่7ครับผม
นี่ฮะ
แต่เป็น007ครับผม
แล้ว เท้าด้วยครับนี่เป็นเลข007
ใช่อันนี้คือกล่
คือเป็นกล่องของเขา
องเก็บตุ๊กตาของเขา
อ๋อกล่องเก็บตุ๊กตาเป็นหมายเลข007
ถูกต้องครับคันที่7 ครับ100คัน
ว้าว สุดยอด
ใช่ครับ
Let's go feel the music.
Let's go feel the music.
Let's go feel the music. Let's go feel the music.
Let's go.
จะทำการประมูลยกป้ายขึ้นนะครับราคาประมูลเนี่ยนะฮะจะเพิ่มขึ้นทุกๆ 1,000 บาท ลูกค้าเนี่ยอยากจะประมูลที่มากกว่านั้นก็ได้
ใช่ครับบางคนบอกโอ้ย 1,000 เสียเวลา
200,000 เลยก็ได้
ได้เลย
ได้เลยนะครับบอกได้แต่ว่าขั้นต่ำคือ 1,000 บาท ราคาเปิดอยู่ที่ 150,000 บาทนะครับสำหรับ Monkey CAENIVAL Number 83 ครับ ใครที่อยากจะเริ่มต้นที่ 150,000 เลยไหมฮะยกป้ายได้เลยนะครับ
ครับ
ยกป้ายได้เลยนะฮะ
150,000นะครับพี่เสื้อดำท่านนี้นะครับ
150,000 160,000ฮะ
160,000ครับ
ตอนนี้อยู่ที่ 160,000นะครับ 160,000 นะฮะ
160,000 ครับตอนนี้ 160,000 แล้วนะครับ
160,000 บาทผมขอพูดที่
เท่าไหร่ครับพี่
เท่าไหร่ฮะ 1 ล้าน
เท่าไหร่ครับผม
เท่าไหร่ฮะ161,000 บาท
100,000
161,000บาทครับ
เอาแล้วครับเพื่อน
161,000 บาทนะครับ number 33เนี่ยนะฮะ
160,000แล้วครับเพื่อนๆ
ที่ผมทราบมารู้สึกว่าจะประมาณ 200,000 กว่ามั้ง 240,000 ที่นำไปจำหน่ายต่อได้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
โอ้สวยมาก
ครับประมาณ 240,000 นะฮะ
ครับก็อย่างที่แจ้งไปว่าล่าสุดจบที่
สู้กันครับปีนี้สู้กัน
200,000
ใช่ไหมฮะเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้
162,000 บาทครับ
162,000 บาทนะครับ 162,000 บาท ได้เลยฮะผมเชื่อว่าได้เลย 170,000 ได้ไหมพี่ จบไปเลย 170,000 ไปเลยอยากเท่าไหร่ฮะ 165,000 ไหม 165,000 165,000 165,000
160,000 เท่าไหร่ครับ
169,000 เลขสวยเลขสวย 169 169 169 169 169 พี่
169,000 บาท
17ครับผม
17อ่ะฝั่งนี้ 17 ฝั่งนี้17ฝั่งนี้17
แล้ว
เท่าไหร่ครับ
17 200,000 200,000ครับผม โอเค 200,000โอ้โห200,000ละมีใครจะสู้ไหมฮะด้านนอกด้านนอกจะขออนุญาตนับนะฮะจะขออนุญาตนับนะฮะกับ Carnival Monkey ตัวนี้นะฮะ
นับแล้วครับ นับแล้วครับ
number 83 ครับ 200,000 นับครั้งที่ 1 ครับ ไม่มีใครเปลี่ยนใจฮะถ้าไม่มีใครเปลี่ยนใจ ปิดประมูลที่ 200,000 บาทครับขอเสียงปรบมือด้วยฮะ
200,000ครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ ทำไมถึงชอบตัว Monkey Carnival ตัวนี้ครับพี่ออน
ไปประมูลที่ ขอนแก่นมาก่อนแล้ว แล้วก็มาสู้ที่นี่ต่อครับ
อ๋อสะสม Monkey อยู่แล้วที่บ้านมี
ที่นู่นไม่ได้มาเอาที่นี่
Monkey กี่คันนะพี่ มี3คันคันที่ไหนคันที่4มี
มีรุ่นอะไรบ้างครับ
โอเคนะ
รุ่นอะไรบ้างฮะ
มีรุ่นอะไรบ้างครับ
SA แล้วก็ Echo แล้วก็
ครับ
Standard
โอ้โหนี่ของจริงตัวจริง การบิดกันนะครับในการประมูลกันเนี่ยยกป้าย1ครั้งนะครับจะเพิ่มการประมูลนะครับ
5,000
5,000 บาทแต่ว่าถ้าลูกค้าอยากจะเพิ่มมูลค่าการประมูลมากกว่านั้นก็ได้
เริ่มต้น
เริ่มต้น 200,000 ฮะ
เปิดที่ 200,000
เปิด 200,000 อ่ะตอนนี้เริ่มต้น 200,000 ไปเลยนะครับตอนนี้ 200,000 อยู่นะฮะ
200,000ครับมาแล้วครับ
ราคาเริ่มต้นของเราคือ 200,000 บาทเปิดที่
200,000นะ
200,000 บาทแล้วนะครับ อ่ะ 200,000 นับได้เลยไหม
นับได้เลย
นับได้เลยนะ 200,000 นับ1อ่ะ เอ้ยนี่เกมอาจจะพลิกก็ได้นะโอ้พี่ออนเนี่ยพี่ออน 200,000 นับ1เลยนะฮะ 200,000 พี่ออน 22
โอ้โห 20,000
เพิ่มทีละนิดทีละนิด
220,000
220,000
220,000 220,000นะครับ
220,000ครับพี่ออนคนเดิมครับ
220,000 นิดนึง25
25
25โอเค225นะ225 225 นะ 225ด้านนี้225คุณพี่ชื่ออะไรครับ
25ครับพี่ออนว่าไง
พี่ แป๊ดพี่แป๊ดโอเค400,000อ๋อ
240,000
240,000 พี่ออนก็พูดบอก4เพราะผมก็ว่า400,000 เลยนะ
240,000 ตกใจเลย 400,000
โอ้พี่ออนแบบ <laughs> พี่ออนเปิดมา4ว่าผมก็นึกว่า400,000พี่แป๊ดมีราคาในใจอ่ะ
พี่แป้นครับไม่ผิดหวังแน่นอน
25 ไหม 25 25 25ครับ
25
25ครับมาแล้วฮะ
25
250,000 ครับ 250,000ครับ
25 ครับ
ปรึกษากันเล็กน้อย
ปรึกษาครับมองตากันแล้วครับเอาไง
ปรึกษา คำนวณ27นะ27 27 28
270,000
80,000 บาทครับผม
28นะครับอย่าเพิ่งวางสายนะพี่อย่าเพิ่งวางสายนะครับเผื่อราคาจะพุ่งต่ออย่าเพิ่งวางสายนะ
ตอนนี้ 28แล้วฮะ
เพิ่มขึ้นไหมฮะ
300,000 เลยครับ
300,000 บาท
บาทแล้วนะครับตอนนี้
300,000 บาทนะครับตอนนี้
300,000 ครับ
นะฮะราคาพุ่งไปที่ 300,000 บาทนะครับแต่ผมเชื่อว่าพี่แป้นไม่แพ้แน่นอนยังไม่ยอมแน่นอนนะครับตอนนี้อยู่ที่3ครับเพิ่มมาอีกทีละนิดก็ได้นะครับ
เท่าไหร่ครับผม
310,000นะครับ310,000 บาทนะครับ
310,000 บาทแล้วฮะ
310,000 บาทพี่ออนฮะสู้ต่อไหมครับตอนนี้อยู่ที่
พี่ออนกด
พี่ออนใช่ไหมที่ชื่อ
310,000 บาท
พี่ออนผมกดโอนอยู่แล้ว
พี่ออน
<laughs> เตรียมกดโอน ครับผม
33
330,000 บาทแต่ว่าพอดีว่ารถเรามีแค่คันเดียวนะคุณ
คือตอนนี้ตอนแรกคนเต็ม
ใช่
นะ
ห้องเลยครับพอพี่สองคนก็สู้กันเนี่ย
ทุกโชว์รูมนะครับ 15 ที่
หายไปหมดเลยครับคนหายหมดเลยครับ
15 ที่
มีแค่ที่ละ
ตัวนี้ หายไปหมดเลยคนหายหมดเลยครับ
ของ
อีสานนะครับจะมีเฉพาะ flagship ในภาคอีสานมี3ที่
ตอนนี้ความกดดันอยู่ที่นี่แหละ
ครับ
เอา 360,000
36
360,000 บาทโอ้โหนี่
360,000นะครับผม เท่าไหร่นะครับ
ตอนนี้อยู่ที่ 360,000 อยู่ครับพี่ออนครับ
365,000
365,000
นะครับต้องศึกษา
ตอนนี้ย้ายไปที่ 365,000ฝั่งนี้จะสู้หรือเปล่านะฮะ
บอกราคานิดนึงนะครับว่าสู้มา 360,000 จะแพ้แค่ 5,000ไม่ได้นะฮะ ยอมจริงเหรอฮะ
มันจะยอมครับ
365,000นับหนึ่ง
เริ่มนับหนึ่งแล้วครับ
ลองคุยดีฮะเราจะไปแค่ 5,000 เลยฮะ
นับหนึ่งแล้วครับตอนนี้
บางทีเราเพิ่มไป 370,000เนี่ยพี่ออนอาจจะมาสู้เราก็ได้นะครับพี่
ยอม
365,000นับครั้งที่3ครับพี่ออนครับยินดีด้วย
เย้ ยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับเชิญครับเชิญพี่ออนครับขอเสียงปรบมือกับพี่ออนด้วยนะครับ
2 คันเลยครับพี่ออนได้ไป 2คัน โอ้โห 365,000 นะ
ขอเชิญพี่ออนข้างหน้าเลยครับผม
คนเดียว2คันครับคันแรก 100,000คันแรกเท่าไหร่นะคันแรกเท่าไหร่นะ
ครับผม คันแรกอยู่ที่ 200,000 คันนี้จบที่
แสน
365,000 บาทนะครับ
โอ้โหคนเดียว500,000 560,000
จบไปแล้วสำหรับการประมูลนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
และสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาซื้อรถไปใช้รถมือสองราคาถูกออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์สามารถกรอกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ